สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้ก็คือโอเดนย่านะครับผมอ่านี่ครับผมโอเดนย่าห่อสีเหลืองนะครับ ขนมในตำนาน ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะแถมฟรีการ์ดมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมนี่แถมฟรีการ์ดสองใบในหนึ่งซองนะครับผมอ่าแล้วก็มีมาสไรเดอร์เท่ๆแบบนี้อยู่ที่ซองนะครับ มีสี่แบบให้สะสมด้วยกันนะครับสำหรับซองนะครับ นี่เท่มากๆเลยนะครับซองนี้อ่านี่ครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ครับ วันนี้ผมก็ได้ซองมาครบทั้งสี่แบบเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนรูปไหนกันบ้างนะครับ ผมอ่านี่ครับผมครบสี่แบบแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เท่มากๆเลยนะครับ ผมแค่ซองก็กินขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้การ์ดวิบวับสักใบหรือเปล่านะครับ ระดับการ์ดก็มีมากมายหลายระดับนะครับ มี เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ที อาร์ การ์ด R การ์ด N และการ์ด C นะครับผมอ่าเยอะมากนะครับผมน่าสะสมนะครับสำหรับโอเดนย่านะครับอ่าทำออกมาดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอแกะซองการ์ดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดทีเดียวเลยนะครับ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆ ว่าวันนี้เราจะได้การ์ดวิบวับสักหนึ่งใบหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันนะครับผม แค่ซองก็สวยแล้วนะครับผมอ่ามาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ สายยุค เก้าสิบ นะครับผมอ่าใครที่เป็นแฟนมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ ใครที่เก็บสะสมการ์ดไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นใหม่ล่าสุดของโอเดนย่านะครับผมอ่าการ์ดมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดวิบวับสักหนึ่งใบหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันที่ซองแรกนะครับหนึ่งซองก็จะแถมการ์ดสองใบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับว่าซองนี้เราจะได้การ์ดอะไรเป็นยังไงนะครับ เรามาดูไปด้วยกัน ตัวการ์ดนะครับก็เป็นกระดาษนะครับผมนี่ครับใบแรกเป็นนี่เลยครับมาสไรเดอร์ แซด เอ็กซ์ นะครับปะทะคุรายามิไทชินะครับผมอ่าหรือเจ้าแมลงสาบนั่นเองนะครับผม <laughs> ถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวการ์ดนะครับก็เป็นกระดาษแล้วก็เป็นภาพฉากฉากหนึ่งในมาสไรเดอร์ แซด เอ็กซ์ นะครับผมอ่านี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเงาของมาสไรเดอร์นะครับ ยุคโชวะนี่ครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับสำหรับการที่เอาฉากฉากหนึ่งนะครับ มาใส่ไว้ในการ์ดนะครับ ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกผมชอบมากนะครับผมนี่ครับ ส่วนใบที่สองนะครับ เป็นนี่เลยครับวูฟแมนนี่ครับสัตว์ประหลาดของ Night Shocker นะครับผมนี่สัญลักษณ์ขององค์กร Night Shocker นี่นี่ครับเท่มากๆเลยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นภาพในซี่รีย์เลยนะครับผมโอ้ยคลาสสิกสุดๆนะครับผมอ่ะเรามาดูซองที่สองครับว่าซองนี้เราจะได้อะไร เราจะได้เป็นอะไรกันเอ่ย อ่าอุ๊ยไม่ขาดนะครับผมจะขอซ้ำอีกรอบครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดใบวิบวับกันครับผมซองนี้จะมาหรือเปล่านะครับ การ์ดใบวิบวับของเรานะครับผม อ่า เรามาดูกันเลยครับ นี่ครับ แกะซองออกมาแล้ว ซองนี้นะครับ เราจะได้เป็นอะไร แทนแทนแทนออกมาแล้วครับผม การ์ดนี่ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านหน้ากัน อันนี้เป็น อ่า นี่ครับ Bio Rider ปะทะ Shadow Moon นะครับผมนี่ เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่เท่มากๆนะครับผม อ่ากำลังต่อสู้กันอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่วิบวับนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม อ่า ใบนี้นะครับเป็น อ่า อันนี้เป็นไททันนะครับ นี่ครับผมอสูรไททันนะครับ สัตว์ประหลาดนะครับ อ่า ผ่านไปครับผม เรามาดูซองที่สามครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับ มีแปดซองนะครับผมวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงซองที่สามกันแล้ว เรามาดูกันเลยครับซองนี้นะครับผม อ่า เราจะได้วิบวับหรือเปล่านะครับซองนี้แค่ซองก็สวยแล้วนะครับ รวมเหล่ามาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ เรามาดูกันครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เออดาร์ธเมเดอร์นะครับผม อ่า นี่ครับผม คลาสสิกมากๆนะครับผม น่าสะสมสุดๆ เอ้า มาแล้วครับ การ์ดใบวิบวับของเรา อันนี้เป็นมาสไรเดอร์แบ็ก อาร์ เอ็กซ์ โลโบไรเดอร์นะครับ เป็นร่างอีกร่างหนึ่งของ Black อาร์ เอส นะครับผม อุ้ย มาแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นการ์ดระดับไหนนะครับ รู้แค่ว่ามันวิบวับนะครับผม นี่ในที่สุดนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ การ์ดใบวิบวับเรามาแล้วนะครับ สวยมากๆนะครับผม นี่ น่าเก็บสะสมเป็นที่สุดเลยนะครับผม อ่า ขวัญใจเด็กยุค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ขวัญใจคนที่ชื่นชอบมาสไรเดอร์อย่างผมด้วยนะครับผม อ่า นี่ครับผม ระดับการ์ดนะครับ การ์ดทั้งหมด สองร้อยสี่ แบบนะครับ มีการ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ ที อาร์ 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 แล้วก็การ์ด R แล้วก็การ์ดทำแบบธรรมดา เอ็น ซี และ Common นะครับผม อ่า นี่ครับ พร้อมลุ้นการ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ นะครับผมนี่ ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ทราบว่าไอ้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นระดับไหนนะครับ รู้แค่ว่าการ์ดใบนี้มันวิบวับนะครับ ก็แค่วิบวับก็โดนใจแล้วนะครับผมสวยมากๆนะครับ นี่ประสบความสำเร็จครับ เรามาลุ้นซองนี้กันต่อครับ ซองที่เท่าไหร่แล้วลืมแล้วนะครับ ผมดีใจมากนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นซองที่สี่นะครับผมเรามาลุ้นกันต่อ นี่ อันนี้จะเป็นมาสไรเดอร์ J นะครับ and two มาสไรเดอร์นะครับ อ่าสองมาสไรเดอร์อยู่บนฝ่ามือนะครับผม อ่า ผมก็คิดว่าฉากนี้น่าจะเป็นมาสไรเดอร์ J ตัวใหญ่นะครับผม อ่า แล้วก็มาสไรเดอร์อีกสองตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นโคโลเนลโซนะครับผมนี่ องค์การน้อยช็อกเกอร์นะครับ อ่า เรามาดูกันต่อนะครับผม อ่าซองที่ห้านะครับ เรามาลุ้นกันครับผม มีทั้งหมดแปดซองนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงซองที่ห้ากันแล้ว ซองนี้นะครับ เป็นอะไรเอ่ยเอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นอะไรครับนี่ อันนี้ มาริบารอนนะครับผมนี่มาริบารอนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผม อีกใบหนึ่งเป็น อุ๊ย ทุกคน มาอีกแล้วครับ การ์ดใบวิบวับ อันนี้จะเป็น เอ่อมาสไรเดอร์ ทูนะครับ หรือมาสไรเดอร์หมายเลขสองนั่นเองนะครับผมมาสไรเดอร์หมายเลขสองนะครับโอ้โหตกใจจนลืมชื่อเลยนะครับผมดีใจนะครับอ้าวอุ้ยออกแบบได้เท่มากๆนะครับผมสำหรับมาสไรเดอร์สองนะครับผมมาสไรเดอร์หมายเลขสองนะครับ อันนี้จะมีปีด้วยเห็นไหมครับผมหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นปีที่สร้างมาสไรเดอร์เรื่องนี้ซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับผมเท่มากๆนะครับผมออกแบบได้สุดยอดนะครับนี่วู้สุดยอดนะครับเหลืออีกสามซองให้ได้ลุ้นกันนะครับแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับผมที่ประสบความสำเร็จนะครับ เปิดมาเจอใบวิวัฒน์ตั้งสองใบนะครับผมเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายนะครับ แค่หนึ่งใบก็ดีใจแล้วนะครับ อ่าใบนี้ซ้ำนะครับผมนี่ครับเป็น Shadow Moon นะครับปะทะ Bio Rider นะครับ อ่าส่วนอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นนี่ครับผม Admiral Margin นะครับผมอ่านชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องขออภัยนะครับผม Admiral Margin อ่าต่อไปนะครับผม อืมซองนี้นะครับผมซองที่เจ็ดนะครับผม เฮ้ยจะได้อีกไหมนะ ใบวิบวับนี่หรือว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผมอ่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าสวยทุกใบอยู่แล้วนะครับผม นี่ตอนนี้ซ้ำแค่หนึ่งใบนะครับ มีอะไรให้ลุ้นอีกไหมเอ่ยอ่าอันนี้จะเป็นมาสไรเดอร์แบ็ก อาร์ เอส ปะทะ Shadow Moon นะครับผมนี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่เท่นะครับผมต่อไปครับ อันนี้เป็นอุ้ย อันนี้เป็น King Dark นะครับผมเป็นถือว่าเป็นอะไรถึงเป็น last boss หรือเป็นบอสใหญ่สุดเลยนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับผมอ่าอย่างกับอุลตร้าแมนเลยนะครับ อ่าใบสุดท้ายซองสุดท้ายนะครับเรามาลุ้นกันซองนี้จะเป็นอะไรเอ่ยใบวิวับคงไม่มาแล้วนะครับผมอ่าอันนี้เป็นซ้ำนะครับผมอันนี้เป็นมาสไรเดอร์ J ทู มาสไรเดอร์นะครับผม and ทู มาสไรเดอร์นะครับ อ่าใบสุดท้ายครับ เรามาลุ้นกันใบสุดท้ายเป็น โอ้ยไอแมลงสาบมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> แมลงสาบนะครับผมเออก็เท่ดีนะครับผม นี่ครับใบวิบับต้องโชว์นะครับผมประสบความสำเร็จนะครับใครที่ชื่นชอบมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับการ์ดสวยมากๆนะครับต้องไปตามหากันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของโอเดนย่าเลยนะครับผมอ่าตอนนี้ลงวางจำหน่ายแล้วนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมการ์ดมีมากมายหลายแบบให้สะสมด้วยกันนะครับ ยุคเด็กหนวดยุคเด็ก เก้าสิบ ไม่ควรพลาดนะครับ ย้อนวัยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมใครที่อยากระลึกถึงตอนเด็กนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ส่วนผมนะครับเป็นคนที่ชอบมาสไรเดอร์อยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องสะสมนะครับ แค่ซองนะครับ นี่ครับผมได้มาทั้งสี่แบบครบเลยนะครับ สวยมากๆ นี่สวยมากๆจริงๆนะครับสำหรับซองนะครับ ผมก็เก็บสะสมซองด้วยนะครับ นี่ครับการ์ดสวยจริงๆนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ